สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดาวพฤหัสบดีย้ายราศีค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้ของคนลัคนาราศีพิจิกนั้นนะคะ พฤหัสบดีเล็งลัคนาอยู่กุมกับมฤตยูนะคะ ซึ่งก็ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ แล้วก็สองเรือนเลยนะคะ ก็เป็นเจ้าเรือนเกี่ยวกับบริวารนะคะ ลูกหลานนะคะ หรือว่าลูกนะคะ หรือว่าโครงการใหม่ๆ คนรักใหม่ๆนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสนั้นนะคะกุมกับมฤตยูนะคะทำให้คนพิจิกนั้นมีการพลิกผันนะคะ อาจจะมีเรื่องการเงินนะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินนั้น ก็ดีอยู่นะคะ การเงินมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ มีการเริ่มโครงการใหม่ๆนะคะ แต่จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่มีเรื่องการเงินฝืดเคืองคือช่วงปลายปีนะคะ ช่วงปลายปีช่วงต้นปีนะคะ มีเรื่องการหมุนเงินนะคะ เรื่องฝืดเรื่องเคืองเลยทีเดียวนะคะ คือ เงินก็หายากนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นดาวพฤหัสก็เดินหน้านะคะ ก็การเงินเขาก็จะดีนะคะ แล้วก็เรื่องลูกหลานบริวารก็ดีนะคะ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ซึ่งก็บางคนก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ขายขนมจีบนะคะ ซึ่ง ดาวแต่ว่าอย่าลืมว่าคนพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะมีมฤตยูเขากุมด้วยกับดาวพฤหัสเนาะบางคนก็มีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็หรือว่าบุตรบริวารมีการศึกษาเพิ่มเติม หรือคนพิจิกอาจจะบางคนที่ทำงานบริษัทก็อาจจะมีลูกน้องอยู่ภายใต้บังคับอยู่ภายใต้นะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะเขาก็จะเดินหน้าเขาเดินหน้าเข้า เข้าเรือนมรณะแล้วนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดินเสิร์ชด้วยนะคะ เดินเร็วนะคะ ทุกอย่างก็จะเร่งรีบรีบร้อนนะคะ ทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเอ่อ เอ่อ พอเดินพอเดินเร็วนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยบอกแล้วว่าเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินในปีนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ตอนที่อยู่ในเรือน มรณะอาจจะมีการจ่ายจ่ายปุ๊บปั๊บกระทันหันนะคะ ตอนช่วงวัน ตอนช่วงที่เขาเดินเสิร์ชนะคะ ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือว่ามีการเจ็บปวดขอเรียกว่ามีการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ หรือมีเรื่องของบุตรบริวารหรือบางคนลูกน้องลาออกนะคะ แล้วก็บางทีคนที่มีลูกอาจจะลูกอาจจะมีการ เขาเรียกว่ามีการแยกออกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ หรือว่ามีการไปศึกษาต่ออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อยู่กับเรานะคะ ซึ่งดาวพฤหัสอยู่ใน เรือนมรณะนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ อาจจะมี คุณรักนะคะที่ไม่ใช่แบบว่าคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมี จะมีการห่างๆกันนะคะแล้วก็เรื่องการเงินก็ใช้จ่ายไปการเจ็บป่วยการเดินทางต่างๆนะคะต้องแล้วก็จ่ายไปอย่างรวดเร็วด้วยนะคะมีเรื่องที่ต้องจ่ายนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี้ยนะคะของคนพิจิกเนี่ยเขาก็จะย้ายเข้าอีกเรือนหนึ่งคือเรือนสุภะนะคะวันที่สองตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมีมาตรฐานเป็นอุดเลยนะคะซึ่งในเรือนเนี้ยค่ะเรื่องการเงินเขาจะมีเข้ามานะคะมีเข้ามาแล้วก็ดีขึ้นนะคะแม้ว่าจำนวนจะได้รับการล่าจะล่าช้าหน่อยนะคะซึ่งช่วงที่ล่าช้าก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะคะถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะซึ่งเขาก็มนนะคะบางทีรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะก็อาจจะล่าช้าแต่ ได้ดีกว่าไม่ได้นะคะซึ่งก็อาจจะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะแล้วก็เรื่องบริวารนะคะบริวารก็กลับมาให้การช่วยเหลือเจ้าชะตานะคะแล้วก็มี บุตรนะคะบุตรก็อาจจะมีเดินทางนะคะเดินทางต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่ามีการใช้จ่ายไปกับ การเดินทางเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะคือต่างประเทศหรือต่างถิ่นนะคะมีการจับจ่ายออกไปนะคะดาวพฤหัสตรงนี้แต่เขาก็จะมีช่วงมนนะคะแล้วก็จะมีช่วงพักนะคะช่วงพักคือแปดพฤศจิกายนนะคะแต่มันยังมีช่วงหนึ่งที่เป็นอุดเนาะก็คือถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ช่วงพักเนี่ย ช่วงพักนี้ต้องระวังเรื่องผู้ใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องการเงินนะคะบางทีได้เงินก้อนใหญ่มาเนี่ยอืมก็จ่ายออกไปนะคะซึ่งมันก็อาจจะไม่เหลือเลยในในในช่วงที่แบบได้มาแล้วก็จ่ายออกอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ดาวแล้วก็เรื่องเอ่ออาจจะมีปัญหานะคะกับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะหรือว่า บริวารหรือบุตรหลานปากเสียงต่างๆต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่พักไงแล้วทีนี้เดี๋ยวเขาย้ายกลับไปในเรือนมรณะนะคะเขาอยู่ในเรือนมรณะอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสามธันวาคมธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ ซึ่งเขาก็จะมีช่วงที่พักอยู่เหมือนกันนะคะพักแปดพฤษภาคม ช่วงที่เขาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเขาก็จะพักช่วงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะช่วงที่พักเนี่ยแล้วอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยเนาะเรื่องของบุตรบริวารนะคะการเจ็บป่วยของบุตรบริวารนะของลูกหลานนะคะหรือว่ามีการเดินทางนะคะมีการเดินทางให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางถ้ามีการเดินทางนะคะเรื่องผู้ใหญ่นะเรื่องผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่หรือการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่นะคะทีนี้เรื่องทีนี้พอมันมีเรื่องเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยต้องใช้จ่ายเงินไปในการ จับจ่ายในเรื่องดังกล่าวนะคะแต่มาตรฐานเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะอาจจะต้องมีจ่ายออกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็มาตรฐานเขาก็เป็นประและอุจจาวิราชนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะซึ่งบางคนอาจก็อาจจะได้เงินมรดกก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มากมายนะคะเงินมรดก เพราะเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะหรือว่าเงินเกี่ยวกับประกันต่างๆนะคะซึ่งก็อาจจะมีเงินเกี่ยวกับประกันนะซึ่งอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ที่บอกนะคะเพราะว่ามาตรฐานเขาไม่ได้สูงนะคะทีนี้เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูดาว พื้นดวงที่ดาวพฤหัสเขาจะมาทับนะคะซึ่งดาวพื้นดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะซึ่งก็อาจจะอธิบายคร่าวๆนะคะให้ฟังนะคะซึ่งถ้าอยากเห็นชัดเจนก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าทักษะจรก็ไม่เหมือนกันนะคะก็สามารถแอดเบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเห็นแล้วก็หญิงก็จะตอบกลับไปนะคะเราดูดวงทางไลน์ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกเลยนะคะก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะเนาะอยู่ในเรือนมรณะนะคะคนที่ทำงานต่างถิ่นเนาะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวกอาสาสมัครก็ได้นะคะพวกบอเต็กตึงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นวัดเป็นวานะคะการเจ็บป่วยต่างๆนะคะที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะหรือว่าไปทำงาน คือต้องทำงานต้องเดินทางบ่อยระหว่างต่างจังหวัดก็คือต้องไปค้างคืนบ่อยอย่างเงี้ยนะคะแต่ดาวพฤหัสเขามาทับนะคะต้องระวังการเจ็บป่วยจากการเดินทางนะคะคือทำงานเยอะแล้วเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าทำงานใน ในในเรื่องที่พวกอาสาอย่างเงี้ยพวกอาสาพวกการเจ็บป่วยพวกวัดเนี่ยให้ผลดีกับเจ้าชะตาเนาะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ดาวจันทร์นะคะ หรือว่าได้เงินได้เงินเยอะนะคะดาวอาจจะเมื่อกี้ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ซึ่ง คนที่ดาวจันทร์อยู่ในเรือนมรณะเนี่ย คุณแม่อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ คุณก็อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศนะคะแล้วก็ ดาวพฤหัสนะคะมาทับนะคะอาจจะมีเจอผู้ใหญ่นะคะเจอผู้ใหญ่เข้ามานะคะ มีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนเจ้าชะตานะคะเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเจอคนใหม่ๆนะคะเป็นต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่า คนละจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะเข้ามานะคะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารนะคะเจ้าเรือน โอ้เป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์คือตัวเราเองภพวินาศนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนริด้วยนะคะคนนี้ก็จริงๆแล้วศัตรูนะคะถ้ามีศัตรูที่จริงศัตรูคู่อาฆาตนะคะไม่ค่อยมีหรอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วนะคะหรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยถ้ามีก็มีมีบ้างแต่ว่ามันก็หายไปซึ่งอุปสรรคต่างๆมันก็ไม่ได้เยอะแต่เจ้าชะตานะคะอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองนะคะอาจอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไกลมากซึ่งแล้วก็หรือเจ้าชะตามีโรคประจำตัวนะคะมีโรคประจำตัว ดาวพฤหัสมาทับก็ให้ระมัดระวังเรื่องโรคประจำตัว มีการ โรคประจำตัวที่มีที่มีอยู่แล้วมันอาจจะ มีมากขึ้นเนี่ยนะคะมี ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องอค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยไงเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะซึ่งแล้วก็พฤหัสเป็นเรือนเป็นเรือนการเงินก็ต้องแบบ จับจ่ายไปตรงนั้นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติเราเนี่ยนะคะมันเป็นพระบดีด้วยอยู่ในมรณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องแพทย์พยาบาลนะคะการ service ที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆนะคะการเจ็บป่วยนะคะให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะเรื่องการเงินดีนะคะเข้ามาเรื่อยๆนะคะช่วยเหลือเรื่องการเงินเข้าไปอุจจาวิราชด้วยแม้ว่าเขาเขาจะเข้ามาเรื่อยๆแต่เขาก็มีเงินไม่ขาดมือนะคะ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นเจ้าเรือน จริงๆเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้วแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลภะนะคะคนนี้ก็มี เขาเรียกว่าขายของเก่าเนาะ เจ้าเรือนลภะด้วยไงงานถ้าขายของเก่าก็ทำได้ดีนะคะแล้วก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะแล้วก็ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับวัดเครื่องรางของขลังเงี้ยนะคะหรือว่า ของมูหน่อยหมอดู หมอดูแบบที่จริง เป็นเครื่องรางของขลังมากกว่านะคะหรือว่าเป็น มรณะหรือว่าทำงานต่างหางานต่างจังหวัดนะคะทำงานต่างจังหวัดนะคะเป็น เป็นเจ้าของที่แบบว่าเหมือนมีแฟรนไชส์ ที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำได้ตรงนั้นนะคะแล้วดาวพฤหัสเขามาทับเนี่ย เขาเป็นเรื่องการเงินด้วยนะคะจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องมรดกด้วยนะอาจจะได้มรดกอะไรอย่างเงี้ยคนนี้นะคะพฤหัสมาทับนะคะมีโอกาสนะเกี่ยวกับเรื่องมรดกเรื่องการเงินนะคะก็มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ขาดเหมือนกันแต่เข้ามาดีอยู่เพราะว่าเขาเป็นเกษตรบดีนะคะแม้เป็นประคือทำให้ประมันฝืนได้นะคะเหมือนนี้แต่แหละก็คือเขาก็มีมีตัวช่วยอ่ะมีมาตรฐานที่มันสูงนะคะเรื่องต่างๆมันก็ดีขึ้นค่าใช้จ่ายค่ารายได้ต่างๆมันก็จะมีเข้ามานะคะ ให้เจ้าชะตาถ้าเป็นแบบทำงานเกี่ยวกับ ที่จริงมันเป็นช่องทางขายของเก่าเนี่ยโอเควัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันก็จะดีนะคะ แต่ว่า เอ่อที่จริงต้องเพิ่ม เพราะถ้าพฤหัสตรงนี้ไม่มีดาวพุธเนาะก็จะบอกว่าบริวารเขาก็จะแบบลาออกเนาะแต่ตอนแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีบริวารเข้ามาในงานต่างต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสบดี พฤหัสบดีเป็นประเป็นอุจจเวราชอยู่แล้วเป็นเรื่องการเงินนะคะซึ่งคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะในพื้นดวงนะคะหรือว่าถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่า เกี่ยวกับการรักษา เกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเขาเรียก เงินประกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินประกันวัดวาอารามอย่างเงี้ยพวกอาสาสมัครเนี่ยมันก็ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆไม่หวือหวาหรอกค่ะแต่ว่า แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันก็อาจจะคนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ งานเสริมงานอะไรเงี้ยมัน มันก็อาจจะเงียบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยทำงานประจำอย่างเงี้ยนะคะแต่พฤหัสมาทับเนี่ย ก็มันก็ อาจจะช่วยได้เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่ามีเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะคะเกี่ยวกับเรื่องมรดกแล้วก็แต่ก็ต้องมีมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะการรักษานะคะที่บอก ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์อยู่ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิเนาะแล้วก็ เป็นเจ้าเรือนวินาศ ทีนี้ดาวศุกร์อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะศุกร์วินาศนะคะศุกร์วินาศเขาก็ เอ่อ เรื่องเขาเรียกว่าวิบัติพื้นดวงอ่ะความวิบัติความกระทันหันไม่ค่อยถึงตัว แต่เขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะที่จริงแล้วว่าคู่ครองถ้าคน คู่ครองหรือว่า คู่ค้าเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีอายุมากเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นคนต่างศาสนาด้วยแต่บางคนน่ะ ไม่มีคู่นะคะบางคนไม่มีคู่โสดนะคะพื้นดวง ดาวพฤหัสมาทับนะคะ ก็จะมีโอกาสที่หาเงินจาก เพิ่มมากขึ้นนะคะจาก ต่างต่างถิ่นนะคะต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะการนำเข้าส่งออกนะคะคู่ค้าคู่สัญญาให้การสนับสนุนแต่เป็นต้องเป็นคู่ค้าคู่สัญญาต่างชาตินะคะต่างชาติต่างภาษานะคะไม่ใช่คนไทยก็จะช่วยเหลือเจ้าชะตาได้ ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะส่วนใหญ่ เพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนต่างจังหวัด นะคะเพื่อนจะเป็นเพื่อนต่างจังหวัดทำเกษตรทำอุตสาหกรรมนะคะทำกสิกรรมนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็ มีอายุนะคะบางทีมีอายุมีความเครียดถ้าคนไม่มีถ้าคนไม่มีอายุก็แบบเขาจะเป็นคนที่มีความเครียดมีโรคประจำตัวแล้วก็ ดาวตรงเนี้ยเขาตกมรณะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คนละบ้านกับเราอะเราอยู่เราเป็นคนกรุงเทพแต่ส่วนใหญ่มีเพื่อนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นคนแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะซึ่งพอเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดไงนานๆเจอกันที่อะไรอย่างเงี้ย ดาวพฤหัสมาทับนะคะบางทีอาจจะมีเพื่อนช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องการเงินช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะหรือว่ามีลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆมีเพื่อนแนะนำนะคะหรือว่า ในการหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือ อาจจะมีบริวารนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเพื่อนเก่าๆนะคะเข้ามานะคะเข้ามา หาเจ้าชะตานะคะ เข้าติดต่อเจ้าชะตานะคะ ดาวราหูนะคะมาตรฐานประกิณโชคนะคะเจ้าเรือนพันธุนะคะซึ่งตอนนี้ราหูเขาก็เข้าพันธุเนาะซึ่งคน คนพิจิกนะคะฐานะทางบ้านนะคะจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าดาวราหูตรงพันธุเนี่ย เขาเป็นเจ้าเรือนพันธุอยู่แล้วแล้วก็เป็นเกษตรบดีด้วยให้ระวังเรื่องฟืนไฟนะคะเรื่องไฟฟ้าช็อตวงจรนะคะถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าช็อตวงจรเนี่ยให้ระวังเรื่องค่าไฟนะคะอาจโดนเก็บค่าไฟเกินจริงนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องค่าฟงค่าไฟหรือค่าไฟเยอะผิดปกติอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังนะคะ พันธุอยู่มรณะนะคะจริงๆแล้วอ่ะในพื้นดวงนะคะ ไม่ไม่ได้อยู่บ้านนะคะแล้วก็ ไปไปมาๆอย่างเงี้ยหรือว่าคนในครอบครัว ไม่ได้อยู่ติดบ้านเงี้ยนะคะทีนี้ราหูเขามาทับเนี่ย ไม่ใช่ดาวพฤหัสเขามาทับเนี่ยนะคะก็จะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่ามรดกเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะเรื่องอสังหานะคะเรื่องที่ดินนะคะให้ระวังปัญหาเรื่องมรดกนะคะต่างๆอาจจะมีคดีความได้นะคะเรื่องการเงินหรือว่าการทะเลาะกับบริวารหรือเพื่อนเอ่อ เขาเป็น เดี๋ยวนะเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ใช่เพื่อนฝูงสิเมื่อกี้ถ้าเป็นดาวเสาร์จะเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะมีการเดินทาง เขาก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะภายในครอบครัวต้องระมัดระวังหรือผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ก็ต้องมีระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องมรดกต่างๆนะคะแต่ว่า ราหูเขาก็อยู่ในพันธุซึ่งเหมือนในในฐานะทางบ้านนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมีฐานะดีขึ้นเพราะว่าเขากลับมาอยู่เขาเป็นเจ้าเรือนพันธุเองนะคะ ดาวเกตนะคะ แล้วเกตมรณะ คนนี้ไม่ค่อยเชื่อสิ่ง สิ่งลี้ลับ ไม่ค่อยเชื่อสิ่งอะไรอะ ไม่ค่อยชอบดูดวง ไม่เชื่อเรื่องอย่างนั้นเลยนะคะ จะต้องเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ค่อยเชื่อ ดาวพฤหัสมาทับยิ่งไม่ค่อยเชื่อเขาใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าต้องระวัง มันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่จะต้องจ่ายไปการเจ็บป่วยนะคะ เรื่องมรดกนะคะ ซึ่งอันนี้ต้อง การที่จ่ายออกไปตรงเนี้ยมันเยอะอยู่ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วว่าคนพิจิกอะดาวเสาร์เขาเข้าปุตตะด้วยนะคะ ต้องคือเหนื่อยเรื่องบริวารอะคือคุณต้องรับผิดชอบเรื่องบริวารอะแล้วทีนี้พอพฤหัสเขาเข้ามรณะเนี่ย เหมือนคุณต้องไปรับไปส่งหรือเปล่า เพราะว่ามรณะหมายถึงแบบ ต้องไป คือต้องคือเดินทางบ่อย ต้องไปรับไปส่งบุตรบริวารอะไรเงี้ย ช่วยเหลือบริวาร ช่วยเหลือบุตร ช่วยเหลือบริวาร ต้องเดินทางเพราะเขาอะไรเงี้ย ทำให้เหนื่อย เพราะฉะนั้น มันมันก็มามันก็มีผลถึงเสาร์ด้วย เพราะเหนื่อยแน่นอน สามสิบ เดือนนะคะ เสาร์ตรงนี้ ทีนี้เกตดาวพฤหัสมาทับเกตก็บอกแล้วว่ามันมันยุนะ ให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ในมรณะนะคะ ให้ระวังความคิด เกี่ยวกับเรื่อง ลี้ลับเรื่องความเป็นเรื่องการสูญเสียนะคะ คิดแปลกๆให้ระวังความคิดของตัวเองนะคะ อย่าอย่าคิดถึงขั้นแบบ ที่มัน ทำร้ายตัวเราเองนะคะ ดาวพฤหัสทับมฤตยูนะคะ ก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับบริวารนะคะเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องการเงินพลิกผันนะคะ แต่อันนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องมรดกมีส่วนนะคะ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเงินนะ เพราะอาจจะมีอาจจะได้มรดกก้อนใหญ่นะคะ ที่ที่มัน อ่ามันมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะมันเกี่ยวกับมฤตยูก็เกี่ยวกับเรื่องความเป็นคำตายเนาะอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่จะได้ด้วยนะคะ ทีนี้ของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดปุ่ม Superthanks และปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ